การแข่งขันวลเละวันหญิงโคโวลีลีกวเนในวันหญิงประเทศเกาหลีใต้เป็นการพบกันระหว่าง i b บีเอันโทสทีมของพรพันธ์เกิดปาดกับฮุนไดฮิวสเตตทีมของน้องสองวิภาวีสีทองซึ่งการแข่งขันเป็นฮุนไดฮิวสเตตทีมอันดับหนึ่งที่สามารถเอาชนะ i b บีเอันโทสทีมอันดับ4ไปได้3ต่อ1เซตด้วยคะแนน 22่สิบสองต่อ25่สต่อยี่สต่อยี่สต่อสิทีมฮุนไดฮิวสเตตคว้าสามเต้มจากเกมนี้ได้ทำให้ผลงานของพวกเขาชนะ14แพ้หมี44คะแนนยังนําเป็นจ่าฝูงของตารางการแข่งขันส่วนไอวเคอันโทษผลงาน ชนะ10แพ้9มี28คะแนนยังอยู่ที่อันดับ4เหมือนเดิมเกมนี้น้องสองวิภาวีสีทองทำเต้มไปได้ทั้งหมด10คะแนนส่วนพนพันเกิดปาดทำไป2คะแนน